หยิบอะไรออกไปคะ
หยิบโชคค่ะโชคโชบิ อะไร
เมื่อกี้ทำอะไร
จะดูเหรอ ทำไมล่ะ
ไหนอยากเห็นหน้าเป็นยังไง
แล้วเราเปิดยังไงอะ
น่าสิเป็นยังไงนะทีนี้
อันนี้สองเก้าห้ามิล สีดำ
ตกใจนึกว่าราคา
บ้าอันนี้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 
อืมมีมันคืออะไรอ่ะ
อุปกรณ์นั่นแหละเราไม่รู้
อันนี้ก็เป็นเราก็ไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่นะคะ
เอออันนี้ให้ดูงานสวยมาก
อุ้ยสีดำด้วย โอ้โห
ดำดุอะค่ะ
นี่ดุดันนะคะ
ดูดันค่ะ
อืมสวยอ่ะ
มีหลายสีนะ
มีสีอะไรบ้างคะเนี่ย
สีน้ำเงินสีเหลืองสีแดง สีดำเนาะใช่หรือมั้ง
นี่เนาะเนาะ
สีเยอะไม่หน่อยจำไม่ได้
นี่ เอ้ยเยอะมันสีเยอะเกินไปนะคะจำไม่ค่อยได้ มีในตะกร้าไหมตัวนี้
มีสิคะ
นี่ถ้ามี
ต้องมีสิเนาะ
ถ้ามีเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะถ้าเกิดไม่มีก็ทักสอบถามแอดมินนะ ช่วงนี้เรากำลังฝนตกนะคะแล้วก็ออกจากค่อนข้างจะงงๆกันหน่อย
งงงนิดหน่อยมึนมึนฝน
ใช่ อย่าลืม อย่าลืมนะทุกคน สนใจก็ทักสอบถามแอดมินได้